เมื่อพูดถึงตัวละครที่น่ารำคาญที่สุด คุณคิดว่าเป็นตัวอะไรครับ เจอรี่สมิธหรือเปล่า หรือว่าโนมิตะยังไม่ใช่ แต่มันคือดอร่า การ์ตูนที่ทำให้เด็กหลายต่อหลายคนไม่น้อย โกรธแค้นมาอย่างยาวนาน และผมเองก็เช่นกัน ผมแค้นมาเป็น10 กว่าปีแล้ววันนี้ผมจะพูดถึงมัน ก่อนแรกเราต้องรู้ว่าดอร่าเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง Dora the Explorer เป็นการ์ตูนเด็กแนวผจญภัยที่มีการ interactive ที่ พิเศษ โดยจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จแล้วแต่การผจญภัยที่ดอร่าจะได้รับ โดยดอร่าจะมีตัวละครหลักๆอยู่ 5 ตัวด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ดอร่า the Uncanny หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมตั้งว่า Uncanny นะครับ คุณดูมันจ้องจอสิครับ คุณดูมันเวลาถามคำถามคุณสิครับ คุณกลัวไหม2ครับ Boots the Uncanny เหมือนกันครับผม 3 ครับ Swiper จอมโจรอาภัพ 4. แผนที่อันนี้ผมไม่มี brief ว่ะ ตัวละครนี้ผมโอเค 5 ครับ Backpack ประหนึ่งเป็นกระเป๋าโดราเอมอนที่ไม่มีรอ ไม่แน่นะครับ ดอร่าเนี่ยอาจจะควักเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคมาก็ได้นะครับ <laughs> คราวนี้พอเข้าใจคร่าวๆของดอร่าแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมหงุดหงิดเรื่องอะไร กูหงุดหงิดทุกตอน ทุกครั้งที่ดอร่ามาเนี่ย ผมไม่เคยมีความสุขสักครั้งหนึ่งเลยผมแม่งถามทุกเรื่อง ถามอยู่นั่นแหละ ไม่เข้าใจจริงๆเลย จนมาสู่หัวข้อที่หนึ่งครับผู้ชมครับ ดอร่าแม่งสมองบูดโดยแท้จริง <laughs> คือแม่ง brain rot ตัวเองอะความสามารถในการมองเห็นติดลบ ความสามารถในการได้ยินติดลบ
Do you see anything we can use to get across the ocean? You see Swiper? Where?
ดอร่าเฮลิคอปเตอร์มันเพิ่งบินผ่านหัวมึงไปเนี่ยทำไมมึงจะไม่รู้ สมมุตินะถ้าผมไปยืนอยู่กลางแจ้งอะแล้วแม่งมีเฮลิคอปเตอร์นะบินอยู่บนหัวผมอะ ระยะใกล้ขนาดนั้นน่ะลมพัดแทบปลิวแล้วนะจะไม่รู้ได้ยังไงอะดอร่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> คือสมมุตินะบางอย่างมัน make sense ในบางสถานที่นะผมถามคุณเลยแมวของผมเนี่ยอยู่ไหนผมให้เวลาคุณกด pause หาเลย เห็นไหมมัน make sense ในบางสถานที่นะเว้ย แต่สไวเปอร์ขี่ <laughs> โอ้นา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 คือสมมุตินะ มึงโตขึ้นเนี่ย มึงกลายเป็นแม่คนเนี่ย แล้ววันหนึ่งเนี่ย ลูกหายไปอย่างเงี้ยคำถามคือ มันไม่มีตากล้องให้มึงแล้วนะ มึงคงหาลูกไม่เจอทั้งที่ลูกแม่งแบบ ลูกอยู่ในตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ย แล้วแบบแง้มออกมาให้แม่เห็นแล้วอะซ้ำร้ายเสียยังไม่พอครับ ดอร่าเนี่ยมักจะถามหาทางต่างๆครับ ที่มันแบบว่าอาจจะทางซ้ายหรือทางขวา แต่บางครั้งเนี่ยแม่งเป็นทางตรงอะดอร่ามึงลองเดินต่อไหม ลองร้องเพลงกันไหมลองแบบลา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 การเดินทางมันสนุกจริงเลย เย้เย้เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ผมไม่เข้าใจนี่คือต้องการจะ rage bait หรือเปล่านะ คือถ้าเอเวนเจอร์เนี่ยประสบปัญหาในการที่บรูซแบนเนอร์แปลงร่างไม่ออกเนี่ย บางทีการจับเขามาดูดอลล่าเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับคือเขาจะ 2ครับสไวเปอร์จอมโจรอาภัพพูดตรงๆผมเห็นใจเขานะขโมยกี่ครั้งกี่รอบไม่เคยสำเร็จเลยคือถ้าผมเป็นสไวเปอร์เนี่ยผมคงตั้งคำถามกับชีวิตแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมคำว่าสไวเปอร์ no swiping 3ทีเนี่ยอยู่ๆศีลธรรมมันก็ฮิต oh my god กูไม่ควรขโมยแล้วทำไมสไวเปอร์ไม่ใส่หูฟังอะหรือแบบขโมยตอนกลางคืนไหมหรือสไวเปอร์รู้ว่าจริงๆแล้วดอลลาร์นี่แม่งมีเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอค <laughs> อยู่ในกระเป๋าอะคือผมสมมุตินะถ้าเกิดว่าเนี่ยโจรวางแผนที่จะปล้นธนาคารน่ะแล้วแบบสไวเปอร์เป็นหนึ่งในทีมอะคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นวะเอาล่ะเอาล่ะทุกคนได้เวลาฟังแผนกันแล้วฉันจะเข้าไปในทางนี้แกเข้าไปทางนี้แล้วมีอีกคนหนึ่งเข้าไปทางนี้เราจะทำให้แผนนี้สำเร็จได้เราต้องการผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง
ใครครับพี่
เขาคนนั้นก็คือสไวเปอร์
ฮะ สไวเปอร์เหรอพี่โอ้เมียนถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะพูดคำว่า swiper no swiping อ่ะงี้เราแผนก็แตกหมดเลยพี่
เออว่ะพี่ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยเอาเป็นว่านายออกไปได้แล้วสไวเปอร์
แต่ว่า
ฉันบอกให้ออกไปได้แล้วพูดไม่เข้าใจหรือไงไม่ swiping แถวนี้เว้ย
อ๋อเมียน
เอาจริงนะผมสงสารเขานะผมก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้ห่างๆครับคุณสไวเปอร์ คือเข้าใจนะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เขาอยากให้เด็กๆอ่ะมี interactive มีความสัมพันธ์กับการ์ตูนซึ่งผมก็คิดว่าเด็กก็คงมีความสุขมั้งคือตอนผมดูแต่ละครั้งเนี่ยผมน้ำตาจะไหลนะเว้ยผมโกรธที่ดอร่ามันไม่เคยฟังผมสักทีนึงเลยอ่ะตั้งแต่ที่ผมเอ่ยวาจาครั้งแรกเนี่ยว่ามันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรงนั้นนะมันต้องใช้อันนี้นะดอร่าไม่เคยฟังผมเลยสักครั้งเดียวอ่ะสิ่งที่ดอร่าจะฟังคืออะไรไอ้เมาส์สีน้ำเงินน่ะไอ้เมาส์สีน้ำเงินอันนั้นน่ะแล้วผมล่ะเสียงของผมล่ะดอร่ามันอยู่ตรงไหนมันเลยเป็นชนวนทำให้ผมโกรธมาเป็น10 กว่าปีแล้วผมคิดว่าผมต้องมาพูดเรื่องนี้เว้ยและเอาจริงๆนะสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถที่จะกระเทาะออกมาจากการ์ตูนดอร่าเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยดอร่าต้องการจะสอนอะไรดอร่าเนี่ยต้องการจะสอนให้เราเนี่ยใจเย็นครับเพราะถ้าคุณดูดอร่าได้จนจบตอนเนี่ยโดยไม่โมโหสักครั้งเนี่ยคุณได้บรรลุเป็นพระหมูเด้งแล้วครับ แล้วคุณล่ะครับทุกคนครับคุณคิดว่ามีการ์ตูนอันไหนไหมครับที่ตอนเด็กๆคุณดูแล้วคุณหงุดหงิดใจมากเลยอยากจะเล่าออกมานะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือคุณมีตัวละครน่ารำคาญอื่นๆคอมเมนต์ได้เลยนะฮะผมรออ่านคอมเมนต์อยู่นะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็เท่านี้แหละครับก็เข้ากันมาสู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับก็คือช่วง Issa พบปะแฟนคลับนะครับ ก็คือมันเป็นช่วงใหม่แหละผมตั้งใจอยากจะใช้ช่วงนี้ในการสื่อสารกับแฟนคลับทุกคนนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันคืออย่างแรกเลยผมอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามกันมา ติดตามกันมาขนาดนี้นะครับคือมัน 3,000 คนเลยอะ่ะผมโคตรดีใจเลยนะไหมซึ้งใจมากๆคือตอนที่ผมอัพคลิปน้องเอ็นลงไปเนี่ยผมตั้งใจว่าโอเคอย่างน้อยนะผมคิดว่า ครบโควต้าเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยมีแรงใจในการทำคลิปต่อละ มีกำลังใจมากๆแต่อันนี้คือมันเกินไปมากเกินแบบเกินสุดๆจริงๆอ่ะต้องเรียกได้ว่าผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับที่สละกล้ามเนื้อของท่านนะครับเพื่อขยับเมาส์มากดปุ่มติดตามกันนะครับน้ำใจของท่านนี่เป็นกำลังใจสำหรับผมสุดๆนะครับแล้วก็อย่างถัดมาเมื่อพูดถึงน้องเอ็นแล้วผมได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอของน้องเอ็นเนี่ยผมเห็นเยอะเลยนะครับที่เห็นด้วยกับผมว่าโอเคเราไม่ได้ไม่ชอบคนเดียวเว้ยแต่คนที่ชอบผมก็ไม่ได้อะไรนะผม respect กับคนที่ชอบนะครับแล้วก็มีคนมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะครับอาจจะเจอทั้งดีแล้วก็อาจจะเจอทั้งไม่ดีผมอยากจะอวยพรทุกท่านว่าสำหรับคนที่เจอเรื่องไม่ดีก็ขอให้เจอเรื่องดีๆในเร็ววันนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เจอเรื่องดีๆก็ขอให้เจอเรื่องดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่างถัดมาขอบคุณโดเนทด้วยนะครับผมเห็นแล้วผมโคตรดีใจมากๆคือแบบผมสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้แล้ว <laughs> ผมสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้แล้วขอบคุณยอดโดเนทนะครับเป็นกำลังใจสำหรับผมสุดๆจริงๆเอาจริงที่พวกคุณมาดูผมอะผมก็ดีใจมากๆแล้วเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยนะผมก็ได้จากที่พวกคุณดูนี่แหละส่วนถ้าพวกคุณชอบมากจริงๆอะชอบแบบชอบจริงๆเลยอยากจะโปรยตังค์ให้เชิญเลยครับผมจะขอบคุณมากๆและที่น่าดีใจมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมี fan art แล้วโอ้โหสิ่งนี้นี่คืออยากอวดมากจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆที่สละเวลาสุดๆนะครับในการวาดรูปผมขึ้นมานะครับก็สวยมากครับแล้วก็ดีใจสุดๆที่มีใครชอบผมขนาดที่วาดรูปให้นะครับผมคิดว่าผมใช้พื้นที่นี้เป็นสื่อกลางสำหรับทุกท่านเลยนะครับสำหรับทุกท่านที่วาดรูปผมมานะครับทุกท่านสามารถส่งได้ใน Discord นะครับแล้วก็หากท่านไม่มี Discord ท่านก็ส่งมาในเพจผมก็ได้นะครับผมก็จะรับรู้หรือถ้าตามขนบ VTuber ทั่วไปท่านก็สามารถโพสต์แล้วก็ติด Hashtag เอาไว้นะครับ Issa number one FA เมื่อท่านโพสต์แล้วนะครับก็ส่งมาให้ผมอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมจะได้รับรู้ว่าอ๋อวาดให้ผมนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเอารูปภาพของท่านนี่แหละมาขึ้นช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับก็นี่คือทั้งหมดแล้วครับสำหรับคลิปนี้จริงๆบ๊ายบาย